ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire นะครับผมมานะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมภายในเกมของ Garena Free Fire กับผมนะครับเดี๋ยวผมก็จะเข้ามานะครับผมมาทำการพูดคุยในส่วนของกิจกรรมใหม่นะครับผมที่ได้เข้ามาในเกมของ Free Fire เรานะครับผมมานะครับผมซึ่งในตอนนี้นะครับผมภายในเกม Free Fire เรานะครับผมก็ได้มีกิจกรรมใหม่เข้ามาอีกหนึ่งกิจกรรมแล้วนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมของในส่วนของ Lucky Royale นะครับผมในนี้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันดีกว่านะครับว่ากิจกรรมใหม่ที่เข้ามาใน Lucky Royale นะครับผมจะคือกิจกรรมอะไรเนาะเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่านะครับรอบนี้นะครับผมผมก็ได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับนี้นะครับ นั่นก็คือมี Lucky Royale skin แฟชั่นใน EVO มาใหม่นั่นเองนะครับผมก็สุ่ม EVO เนาะ skin นี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ skin นี้นั่นเองนะครับคล้ายๆ skin ของนินจาเก่าไหมใช่ไหมครับผมซึ่งสำหรับ skin นี้นะครับผมก็จะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับผมโอ้สวยงามมากเลยนะมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับผมในนี้นะพิเศษมากๆเลยนะครับผมก็จากที่เราเห็นกันเลยนะครับว่าจะมีเอฟเฟกต์พิเศษซึ่งสำหรับ skin นะครับผมที่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมจะสามารถมีได้แค่ skin นี้ skin เดียวนะครับนี่ skin นี้ skin เดียวเลยเห็นไหมครับคือ skin ของแพลิปาร์นะครับผมคลาสสีม่วงเนาะคือมันมีอยู่สีสีที่เข้ามานะครับผมคือสีม่วงสีส้มนะครับหรือว่าสีแดงนี่แหละนะลาวาน่าจะเป็นสีแดงนะครับไฟนะครับอันนี้น้ำนะครับผมสีฟ้านะครับผมแล้วก็อันนี้สายฟ้านะครับผมก็จะเป็นสีเหลืองเนาะนะครับผมซึ่ง แต่มา skin นะครับผมของสีเหลืองนะครับผมก็จะใช้วัตถุดิบในการแลกเพียงแค่พิมพ์เขียวหนึ่งอันนะครับผมลูกแก้ว อี โว สองอันนะนะครับผมในการแลกนะครับผมกะว่าสำหรับ skin นี้จะไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษใดๆทั้งสิ้นนะครับขับไปนะครับผมก็คือ ในส่วนของ skin นี้นะครับนี่สีฟ้ากันบ้างนะสำหรับสีฟ้านะครับผมก็จะใช้พิมพ์เขียวหนึ่งอันในการแลกนะครับผมแล้วก็ใช้ลูกแก้ว อี โว นะครับผมสามลูกในการแลกนะครับสำหรับสีฟ้าอันนี้ นะครับผมสำหรับสีฟ้าก็จะเริ่มมีออร่านะครับผมขึ้นมานะครับจากสีเหลืองที่ไม่มีออร่าเลยนะจากสีฟ้าเริ่มมีออร่าขึ้นมาแล้วนะครับสีเข้าไปคือสีแดงนะครับผมหรือว่าลาวานะครับสำหรับสีแดงนะครับผมก็จะมีความคล้ายๆสีฟ้าเลยนะครับแต่ว่าจะมีออร่ามากขึ้นนะครับสีฟ้านะครับผมจะมีออร่าน้อยกว่าไหมครับที่ขานะครับจะไม่ค่อยมีออร่าครับแต่พอมาสีแดงนะครับผมที่ขาก็เริ่มมีออร่าไหมไม่มีอ๋อคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าแค่ มีด้านหลังนะครับผมที่เป็นสีแดงที่มีความสวยงามมากขึ้นเอาไปกลจัดนะครับผมที่หมุนแล้วก็มีออร่านะครับผมจะใช้พิมพ์เขียวสองอันนะครับในการแลกแล้วก็จะใช้นะครับลูกแก้วแร่ห้าลูกไม่ใช่ลูกแก้วแร่ดิลูกแก้ว อี โว เนาะหรือว่าลูกแก้วแร่นั่นแหละนะครับผมห้าลูกในการแลกนะครับผมในส่วนของสีแดงนะหรือว่าลาวานะครับนี่สวยมาก ลาวาก็สวยนะสำหรับผมผมมองว่าลาวาก็สวยนะครับสำหรับสีถัดไปนะครับผมก็คือสีม่วงนะครับ หรือว่าสีนี้นั่นเองนะครับผมก็สำหรับสีม่วงนะครับ ผมก็จะมีความสวยงามมากที่สุดเลยนะครับกลจักรนะครับ ผมก็จะใหญ่ที่สุดเลยนะใหญ่กว่าอันนี้เห็นไหมครับกลจักรกันละสีครับมาอันเล็กเนาะเห็นไหมครับนี่อันเล็กเลยนะอันนี้ไม่มีออร่าอันนี้ธรรมดามาก อันนี้เริ่มมีออร่าขึ้นมาแล้วนะครับแต่อันเล็กอยู่นะ อันนี้ก็ยังอันเล็กอยู่นะครับเป็นสีแดงลาวานะครับ แต่พอมาอันนี้นะครับผมเป็นอันใหญ่เลยนะมีออร่าชัดเจนเลยนะครับ สวยงามมากเห็นไหมครับนี้ออร่าชัดเจนนะครับ ก็สำหรับ skin นะครับผมขอสีม่วง skin นี้นะครับผมก็จะใส่ลูกแก้ว rare นะครับเจ็ดลูกนะครับหรือว่าลูกแก้วอีโวนั่นแหละนะครับผมแล้วก็พิมพ์เขียวสามอันนะครับผมในการแลกนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาแลกนะครับในส่วนของ skin นี้นะครับ นี่ครับเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมจะแสดงเมื่อเงื่อนไขที่กำหนดนะครับผมมานะครับ เงื่อนไขที่กำหนดคืออะไรครับ ก็คือว่าน่าจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับ อันนี้นะครับผมก็คือว่าเอฟเฟกต์พิเศษนะครับผมจะมาในขณะที่ต่อสู้นะครับผมในส่วนนี้นะครับ คือว่าเราจะต้องใส่เวลาต่อสู้นะครับ ผมจะมีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เวลาเรายิงปืนเวลาเราทำอะไรเนาะนะครับผมกับว่าอันนี้นะครับผมเราจะสามารถใส่ได้แค่ผู้ชายเท่านั้นนะแต่พอมาเซตนี้นะครับผมเราสามารถใส่ได้ครับผู้หญิงก็ได้ครับผู้ชายก็ได้นะถือว่าได้มาแล้วคุ้มสองต่อเลยนะครับมีเอฟเฟกต์พิเศษด้วยไม่พอครับสามารถใส่ได้ครับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยนะครับผมในส่วนของ skin นี้ครับสวยงามมากโอ้ดีมากนะอยากได้มากๆนะครับอ่ะนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมผมมีกรอบฟรีอยู่ที่ประมาณห้าใบนะครับผมก็สุ่มอีโวฟรีเนาะเดี๋ยวผมจะมาสุ่มให้ดูกันดีกว่านะครับห้าใบเลยดีกว่ามาดูกันนะครับว่าผมจะได้รับพิมพ์เขียวหรือว่าจะได้รับลูกแก้วอีโวหรือเปล่านะครับมาดูกันครับ เฮ้ยลูกแก้วอีโวมาหนึ่งนะ ลูกแก้วอีโวมาหนึ่งแล้วนะครับ รอบนี้นะครับผมก็ลูกแก้วอีโวมาหนึ่งนะครับโอ้คุ้มอยู่นะ ก็จะพอไปได้อยู่นะไม่ถือว่าเกลือนะครับผมก็อยากได้ลูกแก้วอีโวมาหนึ่งนะครับหมดไปประมาณเท่าไหร่นะฟรีเนาะนะครับก็ลูกแก้วอีโวมาคุ้มอยู่คุ้มอยู่นะครับนี่ได้ลูกแก้วอีโวมาแล้วนะครับผมนี่ครับก็วันนี้ลูกแก้วอีโวผมนะครับผมก็มีอยู่ที่ประมาณแปดอันไหมไม่ใช่แปดอันดีหกอันนะครับขออภัยด้วยแปดอันนี้มาเวอร์เกินน้องได้หกอันแล้วนะครับในส่วนนี้แต่ถ้าหากเวลาผมอยากจะเข้ามาแลกนะครับผมในส่วนของ skin นี้ครับผมจะต้องเก็บลูกแก้วอีโวให้ได้เจ็ดอันเลยนะแล้วก็พิมพ์เขียวสามอันซึ่งถือว่าใช้วัตถุดิบในการสุ่มก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะซึ่งแน่นอนครับว่าอยากที่หลายๆคนรู้กันเลยนะครับว่าพิมพ์เขียวนะครับไม่ใช่ออกมาง่ายๆเนาะใช่ครับผมไม่ออกมาง่ายๆแน่นอนครับเพราะว่าลูกแก้วอีโวลูกแก้วแรงอย่าอ่อนง่ายกว่าพิมพ์เขียวเลยนะครับผมก็อยู่ที่ดวงแหละเนาะบางคนโดนดีผมสุ่มรอบนึงอาจจะได้พิมพ์เขียวมาสองอันลูกแก้วอีโวมาหนึ่งอันเลยในรอบหนึ่งก็ได้ครับเพราะว่าผมเคยเจอมาแล้วในกลุ่ม YouTube ไม่ใช่ในกลุ่ม YouTube ดิกลุ่ม Facebook นะครับผมก็มีเคยเอามาอวดกันนะครับว่าผมได้แบบนี้เกลือไม่เกลือไม่คือแบบคล้ายแบบว่าไม่มีความรู้อ่ะเหมือนไปพูดที่ไม่มีความรู้อ่ะเหมือนว่าอย่าดึงดูดความสนใจอะไรประมาณนั้นแหละนะครับผมถ้าคิดว่าไม่คุ้ม คุณก็ไม่ต้องสุ่มดิการที่คุณสุ่มเขาเขากล่าวว่าคุณคิดว่ามันคุ้มในกับสิ่งที่คุณจะได้รับในคุณกันไหมล่ะเวลาคุณสุ่มแล้ว นะครับ คุณได้อันนี้มาแล้วคุณก็มาอวดว่าดีไหมแบบนี้ขายดีไหมอะไรย่อยดีไหมอะไรประมาณนั้นคือแบบ เกม LINE Rangers ก็เหมือนกันนะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าคนประเภทนี้ต้องการอะไรครับมันคุ้มหรือไม่คุ้มครับ คุณน่าจะคิดเป็นนะ เพราะว่าคุณก่อนที่คุณจะเข้ามาสุ่มผมมั่นใจครับว่าคุณน่าจะไปดูคลิปยูทูบอื่นก่อนอยู่แล้ว และคุณก็สามารถที่จะเข้ามาดูรายละเอียดกิจกรรมว่ากิจกรรมนี้เราจะก็สุ่มเวโคเคอันนี้นะ พิมพ์เขียวอันนี้นะกว่าโคเคน skin ปืนอันนี้นะ มันจะมีคุณค่าอะไรประมาณนี้คุณคนนั้นจะสื่อสารมันดีอยู่แล้วนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะ ในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ผมกิจกรรมของ EVO นะครับผมก็สุ่ม EVO หินแปลงร่างนะครับอ่ะนะครับผมก็ไปว่านะครับผมค่ะเพื่อนๆนะครับ ผมชอบคลิปนี้ครับผมนะครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ผมใครเข้ามาใหม่ฝากกด subscribe ด้วยนะ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ